คลิปนี้เฮาก็สิมาตอบคอมเมนต์เอื้อยเพิ่นเนาะทุกคน พอดีเอื้อยเพิ่นก็คืออยากได้แนวทางในการขอเพิ่มเงินเดือนแบบนี้แหมเท่าที่เฮาเคยเฮ็ดงานในเกาหลีมาหลายๆหม่องเนาะวิธีเพิ่มเงินเดือนของเฮานั่นก็คือไปขอกับเถ้าแก่ตรงๆเลยทุกคน แต่ก่อนสิไปขอเฮาก็คือต้องเบิ่งหน้างานของเฮาก่อนเด้ว่าหน้างานของเฮางานหลายงานหนักแบบสมกับเฮาสิไปขอขึ้นหรือบ่หั้นนะถ้าเกิดว่างานเฮาแบบเอองานก็บ่ได้หลายบ่ได้หนักแล้วยังไปขอเงินเดือนขึ้นแบบนี้เฮาก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าแบบใดเขาก็คือสิบ่ขึ้นให้เฮาแต่ถ้าเกิดว่างานมันหลายงานมันหนักอีหลีเฮาก็สิพากันไปบอกกับเถ้าแก่ตรงๆเลยเนาะว่าขอขึ้นเงินเดือนให้เฮาได้อยู่บ่แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าขึ้นให้บ่ได้แบบนี้เฮาก็คือพากันเตรียมหางานใหม่เลยแม่ทุกคนเพราะถ้าเกิดว่าเฮาสิเฮ็ดงานอยู่ในหั้นเขาก็คือบ่ขึ้นให้เฮาคือเก่าแหมสู้เฮาไปหางานใหม่ดีกว่าเนาะเพราะถ้าเกิดเฮายังสิเฮ็ดอยู่หม้องเก่านะก็คือสิเฮ็ดอีกห้าปีสิบปี เขาก็คือสิขึ้นให้ยากอยู่ดอกทุกคน แต่เกิดว่าขึ้นให้นี่ก็คือสิขึ้นให้บ่หลายเนาะสู้เฮาไปหาหม้องใหม่นะยังสิได้เงินเดือนหลายกว่าแบบนี้แหมอยู่ไปมันก็คือเสียเวลาเนาะถ้าเกิดว่าเฮาอยากหาเงินเดือนหลายๆเด้แต่ถ้าเกิดว่าเฮาอยากอยู่แบบเออแบบสบายใจแบบนี้เออมันพออยู่ก็อยู่ไปแบบนี้ก็คืออยู่ต่อเนาะแต่สำหรับเฮาเลยเนาะทุกคนหม้องที่เฮาเฮ็ดงานอยู่หม้องนี้ก็คือดีอีหลีเลยล่ะเถ้าแก่ดีทุกอย่างดีเนาะสิ้นเดือนมาเงินเดือนออกแล้วก็ซื้อของมาให้ลูกน้องแบบนี้นำแต่ว่าเฮาก็คืออยากได้เงินเดือนขึ้นนั่นล่ะเฮาก็ไปขอกับเพิ่นเนาะเพิ่นก็คือขึ้นให้เด้เพิ่นก็ขึ้นให้คนละสองแสนวอน แต่ว่าเฮาก็คือแบบยังบ่พอใจเนาะก็คือแบบอยากได้หลายกว่าหันเพราะตอนนั้นเงินเดือนหม้องอื่นนะก็คือพุ่งขึ้นไปแล้วแม่ทุกคนเฮาก็อยากได้ซ้ำเงินเดือนหม้องอื่นเนาะแต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้ดอกเพราะว่าหม้องนี้งานมันก็คือบ่หลายแบบนี้แหมถ้าไปเปรียบเทียบกับงานหม้องอื่นในนี่มันก็คืองานน้อยเนาะเขาก็คือให้เฮาได้ส่ำนั้นเฮาก็พากันย้ายงานใหม่แค่นั้นแหละทุกคนเพราะว่าเฮาอยากได้เงินเดือนขึ้นเนาะก็เลยพากันย้ายไปเฮ็ดงานใหม่ทั้งที่หม้องนี้เฮาก็คือพากันเฮ็ดงานอยู่ปีสี่เดือนเนาะทุกอย่างก็คือดีเบิดทุกอย่างเลยแทบสิบ่อยากออกพุ่นละตอนแรกก็กะว่าสิอยู่จนกลับไทยไปเลย แต่ในเมื่อเฮาอยากได้เงินหลายกว่านี้ก็เลยพากันไปเฮ็ดงานใหม่ทุกคน